เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านปังถ้ำเรียนวิชาศิลปะ วาดภาพ ตัวตลกน่าเศร้ามากทำแบบนี้หน้าตาเหมือนธนาดอนซาเฮอร์ชื่อเล่นชื่อว่าเจงอยู่บ้านห้วยปุ้มอยู่หมู่13อยู่ที่โรงเรียนบ้านปังถ้ำเปียบถูกต้องอยู่นี่ เรื่องตกใจตกใจกลัวเสียงเจ้าไข่หัวแตกอยู่บนกำแพงเจ้าไข่หัวแตกลื่นตกลงมา
ดูสิ โลวี่กำลังนำทางเราไป
เจ้าไข่หัวแตกทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
เย้
ทำแบบนี้เหมือนกับเป็นเวฟเปียบทำเหมือนฮวงฮวยลิ้นจี่เปียบ ทำแบบนี้ทายเลขอะไร แกจะอะไรวะอย่าไปไงที่สอง ชนะสิพิกกี้ เบสคินีอิลิซีผู้ชายเป็นมอสผู้หญิงเป็นแผ่นตะมุตะมิเจ้าไข่ไม่น่ารักอยู่บนกำแพง
เจ้าไข่ หมู
เจ้าไข่ไม่น่ารักตกลงกำแพงเจ้าไข่ไม่น่ารักเหมือนกับเวฟเปียบทำเหมือนกับฟรุตตี้บาวาซัมเปียบ
บนต้นไม้ไหม
เด็กๆเรียนวิชาศิลปะ เหมือนที่สาวน้อยร้องเพลงสำหรับเด็ก
Yeah
อยู่ใน Messengers
เจ้าเห็นพวกเขาบน
พบกับแมมมอสกับปันปันดีเหมือนกัน
ไหม
Channel นะคะ วันแม่แห่งชาติ Happy Mother's Day
พวกเขาอยู่นั่น รีบพาเจ้าไข่ กลับไปหาแมรี่กันเถอะ Come on
เฮ้ย Little Lamb
นั่นเจ้าไข่หัวแตก Hi Humpty Dumpty
ว้าว
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าไข่หัวแตกเหรอ เจ้าไข่หัวแตกนั่งบนกำแพง เจ้าไข่หัวแตกกำลังจะ
เรื่องหนีเที่ยวดนตรีภาพสีดำ
Oh no!
สีดำน้ำมันเป็นปัญญาวัฒน์
ฉันไม่กล้านั่งบนกำแพงเลย
เรื่องหนีเที่ยวดนตรีอัพโหลดโดยวิศวาวงศ์
เจ้าไข่หัวแตกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เรื่องหนีเที่ยวดนตรีภาพสีดำสีดำน้ำมันเป็นปัญญาวัฒน์
ไหนอยู่ตรงนี้นะ
เบนุชไอซ์จิตราพรเอิร์ธ เวฟ
ใช่ ชิ้นนั้น เยี่ยม
เรื่องหนีเที่ยวดนตรี
แล้วชิ้นไหนอยู่ตรงนี้ ใช่ ชิ้นนั้น ตรงนี้ชิ้นไหนดี
วาดภาพตัวตลกน่าเศร้า ขอดูวาไรตี้วิดีโอ อยากได้ซากอล่าน่ารักจัง
Yes,
ภาพประกอบการ์ตูนน่ารักน่ารักของซากอล่า
Well done.
Thank you
ปันปันฉีดวัคซีนเป็นบีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาทั้งสามเหมือนรัฐภูมิกับน
ช่วยประกอบฉันให้กลับมาเหมือนเดิมนะ
Yay!
ลดากับกิติพลเปียบทำแบบนี้เหมือนกับไว้กับไม้แซงกาตอนเปียบ
แล้วเจอกันนะพี่แกน้อย บ้านดีๆล่ะ
อันนี้มินตี้เขาทำอะไร แกะ16เปเฟส
ดวงจันทร์
โดนแอบถ่ายวิดีโอสื่อสร้างสรรค์
เรามาถึงดวงจันทร์แล้ว
บริษัท
ทีนี้เราก็ต้องกระโดดข้ามดวงจันทร์ไป
ซากอล่าวิดีโอ
แล้วเราจะกระโดดข้ามดวงจันทร์ไปได้ยังไง
วิธีวาดภาพตัวตลกน่าเศร้าน่าเศร้าน่าเศร้าใช่ใช่แต่ว่าเขาบอกอยู่หมุนสาวที่เราเรียกว่าท่าเปียบ
ไม่เรากระโดด and the middle
เดี๋ยวพี่มินตี้มหัศจรรย์มากๆมหัศจรรย์เอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธแม้หน้าตาจะเหมือนกับเวฟเปียก
ไปกระโดดข้ามดวงจันทร์ อ้าว
ชนะ กัน
ใช่
เดี๋ยวอะไรพูด อยากเตะเขียนที่สีส้มถูกต้องเอิร์ธต้องบอกยันสิพี่กี้ถูกต้องแล้วถูก
ข้ามดวงจันทร์มาได้ Hello. Hello.
ไออีเฮียเอิร์ธอีนาด้านสีกับยี่สามไม่เขียวหญิงวรการพรหมเทพ
Look, me. Fly over the moon?
Yes, this is my pleasure.
เดี๋ยว โดนวาดตัวตลกน่าเศร้า
Come on. เธอจะช่วยพาเรากระโดดข้ามดวงจันทร์
ปันปันบีเจเดี๋ยว โป๊บหล่อไลล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอานวลตีโป๊บกับไลล่าวันนี้แห่งชาติ Happy Mother's Day
จะบอกให้เธอกระโดด Jump
วาดตัวตลกน่าเศร้า หญิงวสิดาสุวรรณหงษ์หญิงวสิดาสุวรรณหงษ์
ดังขึ้นอีก ดังกว่านี้อีก
โป๊บ
Jump
น้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา
Hello Moon ขอบคุณที่ช่วยพูด jump นะ เราข้ามดวงจันทร์มาได้แล้ว
ไลล่า
ว้าว
เบบีเด็กผู้หญิง โป๊บเบบีเด็กผู้ชาย
ได้ยังไงล่ะ ใครจะช่วยนำทางเราได้นะ Glowy ดูสิ Glowy กำลังนำทางเราลง
วาด ตาเศร้า
Glowy เย้
This is
ว้าว
Yippee!
เศร้าอะ
You're welcome.
ตัวตลกน่าเศร้าแบบนี้นะ
ทีนี้เราต้องไปไหนกันต่อ Water Moon Mary's house เราผ่านรางน้ำมาแล้ว กระโดดข้ามดวงจันทร์มาแล้ว งั้นต่อไปก็
หญิงวสิดาสุวรรณหงษ์
Mary's house ใช่
แนทยาป๊อบ ป๊อบอ้วนกลมเหมือนบี
Where's Mary's house?
เอ็มเปียบ ป๊อบไม่น่ารัก ไลล่าไม่น่ารัก
ย่าอยู่นั่นไง
ป๊อบกับไลล่าอาบน้ำคอหรือไหลเบอร์ 29เหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ
ฉันต้องรีบกลับไปให้เร็วที่สุด แมรี่คงเป็นห่วงฉันแย่แล้วอะ แต่ไม่เป็นไรเสียใจนะ
ไลล่าอาบน้ำร้องไห้ เสียงร้องไห้เสียงแฮสะอึกสะอื้นเบอร์ 29 เพราะว่าหนูคิดถึงน้ำมันเวฟ
เราต้องขอให้ ไปส่งเราแล้วล่ะ
ขัดขัดถูขัดขัดถู
ปันปันบีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม่หน้าตาทั้งสามเหมือนรัตภูกับนราดากับกิติพลเปียบ
เราได้ไหม
ไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผักเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย รู้แล้วเรื่องหนีเที่ยงโดนตีเอาหลดโดยวิศวะวสีได้ไหมวัน
ขึ้นมาสิเจ้าแกะน้อย เราจะพาเธอไปส่งที่บ้านแมรี่เอง
เราเคยมีที่สำหรับ
เขียน หมายเลขอะไรเขียน
Sure we have. Jump in.
นี่นี่มนพระสันจุน เดี๋ยวนี้15นาพระสันจุน
ถูขัดขัดถู ขัดขัดถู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 
เย้
ปันปันบีเจเบบี้บ๊อบรีฟนอนหลับไม่ไหวแล้ว ยืนตุ๊กตาตัวตลกทำเอวทำแบบนี้น่าเศร้า ปันปันสีวัดสีบีเจเบบี้บ๊อบรีฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้เอาไว้กับไม่เจ๊กับซอเพียง
เราต้องทำความสะอาดให้เธอ
ปันปันบอกอะไรแล้วอีก ปันปันสีวัดสีบีเจเบบี้บ๊อบรีฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้เอาไว้กับไม่เจ๊กับซอเพียงหยุดเจสสิก้าอีเฮียเจสสิก้าอีเฮียเดี๋ยวว่าเฮเฮพี่สุกะกัง
ขึ้นอีก บ้าผักบ้าผัก
โป๊กกะไลล่าอาบน้ำคอเรือลายเบอร์29โป๊กกะไลล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลย นี่แม่โกเนี่ยมา โป๊กกะไลล่าทำท่ามือดาราเป็นพี่อาร์ตกับไม้ไหน เด่นกับเอิญบีเอ็มกับเวฟ เฮเฮเฮโป๊กกะไลล่า อีเฮียโป๊กกะไลล่าอาบน้ำคอเรือลายเบอร์29โป๊กกะไลล่าไม่น่ารักเลย นี่บีเอ็มนี่เวฟ โป๊กกะไลล่าเป็นเด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงก็ไม่น่ารัก
เราใช้สบู่เพื่อทำ
โป๊กหล่อไลล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอา นวลตีโป๊กกะไลล่า
เยี่ยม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 
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันหรอ เกี่ยวกับโป๊กกะไลล่าเป็น BM กับเวฟเปียบ
แกะน้อย ถู
หนูแอน
ทั้งสองข้าง
หน้าจิงโจ้บีบีไอเคนโกหนูแอนเป็นเวฟบีบีเป็น BM
ถูขัดขัดถูถู
หนูแอนกับบีบีแฟนหล่อแฟนสาวหน้าตาทั้งสามเหมือนกับนรดากับกิติพลเปียบ
ขัดขัดถู
ไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผัก
ถูถู แล้วก็ถูที่ท้อง
ตุ๊กตาตัวตลกหน้าเศร้า หน้าตาเหมือนธนาดอซ่าห้าอยู่หอห้วยปุ้มเปียบ ถูกต้องค่ะ มันอยู่นี่ค่ะ
ถูเก่งมาก
ชนะ <laughs> อย่าไปแค่อีตัวสีส้มถูกแล้ว
เธอขาวเหมือนหิมะแล้ว
โป๊กกับและล่าทำท่ามือดาราเป็นพี่อาร์ตกับเหมยไหน เหมือน BM กับเวฟ
ถึงบ้านแล้ว
Crying Thomas and Friends เด็กผู้ชายร้องไห้หน้าสะอึกสะอื้นเบอร์ 29 เพราะหนูคิดถึง หน้าตาเหมือนพัสกรระลึกเปียบ เด็กผู้ชายโดนรถไฟชน เด็กผู้ชายร้องไห้หน้าสะอึกสะอื้นเบอร์ 29 นั่นเวฟ
เธอมาแล้วเธอกลับมาแล้ว
แมรี่
My best friend Thank you
แนทยาป๊อบ
Thank you Boots
ป๊อบอ้วนเกลือเหมือน BM เปียบ
นี่มีแกะตัวน้อยกันค่ะ
โป๊กกับและล่าทำท่ามือดาราเป็นพี่อาร์ตกับไหมไหนเหมือนเด่นกับเอิญดอร่า the Explorer ดอร่าช่วยเจ้าแกะน้อยหาแมรี่
Hickory dickory dock
Mary had a little lamb
ลอยอยู่ในอากาศบ้างไหม
แกะน้อยสีขาว ลูกแกะสุดที่รักของดอร่า ดอร่านั้นมันเป็นหญิงกัญญารัตน์แซ่จ๋าว
Baby in the treetop
Rock on by baby on the tree top เด็ก baby เตียงหัวอยู่บนต้นไม้
Yeah อยู่นั่นไง
เอ๊ะอยู่นั่นไง
Where is Jack?
Where's Jack?
Where is Jill?
Where's Jill?
พวกเขาบนเนินเขาไหม
เห็นพวกเขากำลังบนเนินภูเขาไหมครับ นั่นค่ะ
Yeah พวกเขาอยู่นั่น
แจ็คกับจิลอยู่บนเนินภูเขาไหมคะ
รีบพาเจ้าแกะแมวกลับไปหาแมรี่กันเถอะ
ฮัมตี้ดัมตี้ไม่น่ารักเลย อย่างกับจินตนาการกี้ฮัมตี้ดัม
Hi Little Lamb.
นั่นเจ้าไข่หัวแตก
ตี้ ฮัมตี้ดัมตี้ลื่นตกลงมา
Hi Humpty Dumpty
เจ้าไข่หัวแตกทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าไข่หัวแตก
ทำเหมือนกับฟรุตตี้บาลซัมเปียบ
เจ้าไข่หัวแตกนั่งบนกำแพง
เจ้าไข่หัวแตกนั่งบนกำแพง
เจ้าไข่หัวแตกกำลัง
เจ้าไข่หัวแตกกำลังจ้า
ก็
Fall oh no
Oh no
ว้าว
สมน้ำหน้าไข่ไม่น่ารักนั่นแหละ
เลย
ฉันไม่ได้บนกำแพงเลย
ช่วยกันประกอบเจ้าไข่หัวแตกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ประกอบเจ้าไข่หัวแตกนะไหมครับ
ชิ้นไหนอยู่ตรงนี้นะ ใช่ ชิ้นนั้น เยี่ยม แล้วชิ้นไหนอยู่ตรงนี้
โป๊กกับลาล่าอาบน้ำคอหรือไหลเบอร์29โป๊กกับลาล่าไม่น่ารักเลยนี่แม่โกนี่อาม่าดิ
ตรงนี้ชิ้นไหนดี
เฮ้เฮ้เฮ้พิสุทธิ์กับกั้ง แนทยาทวินส์
Yes,
ทำเหมือนกับฟรุตตี้บางมอส้มเปียบ
P. And this?
โป๊กกับลาล่าเป็นราชาทุเรียนราชินีมังคุด
Well done.
Thank you ที่ช่วยประกอบฉันให้กลับมาเหมือนเดิมนะ
นั่นไหม
ไปหาแมรี่ตามเส้นทางในหนังสือด้วยกัน Hickory Dickory Dock
ไลล่าอาบน้ำร้องไห้
เธอเห็นหมูลอยอยู่ในอากาศบ้างไหม
เสียงร้องไห้เสียงสะอึกสะอื้นเบอร์29นั้นเวฟ
Yeah นั่นไงหมู
<laughs> โป๊กกับไลล่าน่าเกลียด
ว่าเขา
ทำแบบนี้ไม่น่ารักเหมือนบีเอ็มกับเวฟ
ต้นไม้ไหม
น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก
Yeah อยู่นั่นไง
ไม่หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียด
Where is Jack?
ผัก
Where is Jill?
โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักโป๊บทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะไลล่าแพรวาไม่กินผักฮือแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินกับเท่าไหร่ไม่ออกอะ
เห็นพวกเขาบนเนินเขาไหม Yeah พวกเขาอยู่นั่น กลับไปหาแม
ไลล่าเปเวฟ โป๊กกับไลล่าเป็นหนูนิดไม่อยากกินผักให้ฟัง โป๊กกีตาร์
Hi Little Lamb.
ไลล่า
นั่นเจ้าไข่หัวแตก
หนูไม่กินผักหนูไม่ดื่มนมหนูจะกินไก่ทอดหนูอะไรก็เรื่องของเวฟ
Hi Humpty Dumpty
ว้า
ไลล่าออกมาทำหน้าแย่ๆ
ว
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าไข่หัวแตก
ไม่กล้าบอกโป๊กเรื่องปวดท้องแต่ถ่ายอุจจาระไม่ออกกลัวโป๊บบ่น
ไข่หัวแตกนั่งบนกำแพง
เรื่องไม่ยอมกินผักเหมือนเบียร์กับเวฟเปียก
เจ้าไข่หัวแตกกำลังจะ
โป๊กกับไลล่าไม่น่ารักเลยนี่บีเอนี่เวฟ
กอบ Oh no!
ลงสีให้สวยงามตัวตลกซ้ำ
ว้าว ฉันไม่ได้นั่งบนกำแพงเลย
ฉันไม่ได้บนกำแพงเลย
Hickory Dickory Dock เธอเห็นหมูลอยอยู่ในอากาศบ้างไหม Yeah นั่นไงหมู Rockabye baby in the treetop เธอเห็นเบบีอยู่บนต้นไม้ไหม
ตัวตลกน่าเศร้าจัง
Yeah อยู่นั่นไง Where is Jack? Where is Jill? เห็นพวกเขาบนเนินเขาไหม Yeah พวกเขาอยู่นั่น รีบพาเจ้าแกะน้อยกลับไปหาแมรี่กันเถอะ Back, come on!
เฮ้ย Little Lamb
นั่นเจ้าไข่หัวแตก Hi Humpty Dumpty
ว้าว
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าไข่หัวแตกเหรอ เจ้าไข่หัวแตกนั่งบนกำแพง เจ้าไข่หัวแตกกำลังจะ ตก Oh no!
ว้าวฉันไม่น่านั่งบนกำแพงเลย
เราต้องช่วยกันประกอบเจ้าไข่หัวแตกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ชิ้นไหนอยู่ตรงนี้นะ ใช่ ชิ้นนั้น เยี่ยม แล้วชิ้นไหนอยู่ตรงนี้ ใช่ ชิ้นนั้น ตรงนี้ชิ้นไหนดี Yes, this piece. And this?
ระบายสีดาว
Well done.
Thank you
ตัวตลกท่าทางซึมเศร้า
ที่ช่วยประกอบฉันให้กลับมาเหมือนเดิมนะ
Yay!
แล้วเจอกันนะเจ้าแกะน้อย
และเจอกันนะจ๊ะเจ้าแก่น้อย
ดีล่ะ
กลับบ้านดีๆล่ะ
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ เรามาถึงดวงจันทร์แล้ว ทีนี้เราก็ต้องกระโดดข้ามดวงจันทร์ไป
ครูคุรุรินจังสอนระบายสีให้เด็กๆหน่อยนะคะ
แล้วเราจะกระโดดข้ามดวงจันทร์ไปได้ยังไงล่ะ Hey diddle diddle
อันนี้ ตัวตลกไง อันนี้ไอ้วุ้นไงอย่าไปแค่อีตัวสีส้มถูกแล้ว
กระโดดข้ามดวงจันทร์ Cow วัวใช่
ระบายเป็นสีเนื้อ
Moo.
วัวจะพาเรากระโดดข้ามดวงจันทร์ไปได้
Hello.
Hello. Excuse me. Could you please give us a ride over the moon?
Yes, this is my pleasure.
เอิร์ธ นี่แพรวาไม่กินผัก
Come on. ช่วยพาเรากระโดดข้ามดวงจันทร์ไป
ฮือเอิร์ธแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอด
Cloud.
วัวพูดภาษาอังกฤษ
เอิร์ธ ไม่ออก
ต้องพูดว่า jump
เอิร์ธก็จะกลายเป็นบาร์มอนซ้ำ
jump นะ ดังขึ้นอีก ดังกว่านี้อีก
และกลับมาเล่นพวกเรากันนะ
Jump!
Hello the moon ขอบคุณที่ช่วยพูดจัมป์นะ เราข้ามดวงจันทร์มาได้แล้ว ว้าว มืดจัง แล้วเราจะมองเห็นทางลงได้ยังไงล่ะ ใครจะช่วยนำทางเราได้นะ Glowy ดูสิ Glowy กำลังนำทางเราลงไป Thanks Glowy เย้
เด็กๆดีใจกันใหญ่เลย ร้องรำทำเพลง ร้องเล่นเต้นรำ สนุกกับการเล่นเด็กๆร้องเพลงสกอล่าอย่างตั้งใจ ตัวตลกท่าทางอย่างซึมเศร้า เหงาหงอย กลายเป็นตัวตลกที่ซึมเศร้า ทำแบบนั้นซึ่งแต่ว่าเขาบอกอยู่มุสาเราทำยาถูกแก่15นี้สีเขียวนะที่เด็กว่าอย่าไปแค่อีสีส้มถูกแล้ว
กระโดดข้ามดวงจันทร์มาแล้ว งั้นต่อไปก็
สื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กชุด หัดวาดรูปประกอบเพลงแสนสนุก พี่กุ้งน้ำมันพี่นายไงมันจันก็ยังคิดถึง ครูสอนเด็กระบายสี วาดภาพและลงสีให้สวยงาม
ต้องรีบกลับไปให้เร็วที่สุด
เห็นไหม
นี่คงเป็นห่วงเราแย่แล้ว
ตุ๊กตาตัวตลกอ้าวนี่ไงถูกอยู่นี่นะจ๊ะ ชนะเลิศ
ขอให้ใครไปส่งเราแล้วล่ะ
มาแล้วจ้า
ถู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 
แก่นชนะเลิศ
เธอเห็นใครที่พอ
วันนี้พี่กุ้งมีภาพน่ารักน่ารักมาฝากน้องๆมากมายเลยค่ะ
ทำแบบนี้ทาย
และเลือก
15 ว้าวอย่าไปแค่สีส้มอะไรไม่ได้วันนี้
ภาพเหล่านี้ได้เช่นกันไม่ยากเลยค่ะ
ทำไมไม่ยอมแบ่งปันบางวันส้มได้สีกี้ถูกแล้ว
แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกวาดรูปกันเราจะต้องเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ
หัดวาดรูปประกอบเพลงแสนสนุก
เราจะพาเธอไปส่งที่บ้าน
เด็กๆมีวินัย
พอจะมีที่สำหรับเพื่อนบ้างไหม
เด็กๆอัจฉริยะ เด็กๆมหัศจรรย์กับการวาดภาพศิลปะและลงสีให้สวยงาม
อุปกรณ์การเขียนอย่างแรกก็คือกระดาษสีขาวหรือจะเป็นกระดาษวาดเขียนก็ได้ค่ะ
โดนแอบถ่ายวาดภาพวันนี้ใช่ Happy Mother's Day ปิงนภัส
อย่างที่สองก็คือดินสอ อย่างที่สามก็คือยางลบดินสอเอาไว้ลบเส้นที่เขียนผิดนะคะ
ฮือเอิร์ธเอิร์ธนี่
ก็คือ
แพรวาไม่กินผักเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธฮือแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินกัน
สีดำ อย่างที่ห้าก็คือสีจะใช้สีแบบไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสีเมจิกสีเทียน
เออก็จะไปบาวาส้ม
ดินสอสี
ใช่แล้ว
สีน้ำ
เราต้องทำความสะอาดให้เธอ
หรือว่าจะเป็นสีโปสเตอร์ก็ได้นะคะ
ฉันมีบางอย่าง
เลือกใช้สีตามถนัด
ระบายสี
และที่สำคัญก็คือเลือกสีให้สวยแล้วก็ลงสีให้เรียบร้อยอย่าให้เลอะเทอะค่ะ
color book ระบายสี ลงสีให้สวยงามอย่าให้เละเทะตัวตลกระบายสีนี่ง่ายมากหน้าตาเหมือนฮาโตซ่าฮะฉันว่าแต่ว่าคุณพ่ออยู่หมู่ศึกษาที่เราเรียกว่าทำยาถูกอยู่นี่
เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วขั้นต่อมาก็คือการฝึกมือ หมายถึงการฝึกสมาธิให้มือและสายตาสัมพันธ์กัน
แก่นชนะเลิศ
เราคิดอย่างไรมือก็เขียนอย่างนั้น
ตัวตลกรู้สึกเศร้า
เรามองไปที่ไหนมือก็เขียนไปที่นั่นนะคะ
เดี๋ยวตอนทะเลทะลึ่งเออต้องโกรธเออพี่ถูก
เริ่มแรกฝึกลากเส้นตรงในแนวนอนก่อนนะคะ พยายามลากเส้นให้ตรงที่สุด เริ่มจากซ้ายไปขวาไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆใจเย็นๆ ลากเส้นจากซ้ายไปขวาคล่องแล้ว ทีนี้ก็ลองลากเส้นย้อนกลับดูนะคะ จากทางขวามาทางซ้ายดูบ้าง อ้ออย่าลืมนะคะ นอกจากลากเส้นให้ตรงแล้ว ต้องพยายามให้เส้นทุกเส้นขนานกัน ก็คือให้ช่องทุกช่องเท่ากันนั่นเองค่ะ ดีค่ะ
เราอยากจะให้เธอช่วยกันทำความสะอาดเจ้าแกะน้อย
พอเขียนเส้นนอนได้ดีแล้ว คราวนี้ก็มาเขียนเส้นตั้งดูบ้างค่ะ
ของเธอทั้งสองข้างแล้วพูดว่า
ลากเส้นจากบนลงล่าง
ขัดขัดถูถู
แรกๆเส้นก็จะบิดเบี้ยวเป็นธรรมดานะคะแต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆเส้นก็จะตรงไปเอง
ขัดขัดถู ขัดขัดถู ขัดขัดถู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 
ทีนี้ลองลากเส้นจากล่างขึ้นบนดูสิคะ
ทีนี้ถูที่หลังหู ขัด
อาจจะยากกว่าเมื่อกี้นี้อยู่สักหน่อยนะคะแต่ก็ต้องฝึกกันให้เยอะๆค่ะ
ถู ขัดขัดถู ขัดขัดถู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  แล้วก็ถูที่ท้อง ขัดขัดถูขัดขัดถูขัดขัดถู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 
ฝึกเส้นตั้งแนวนอนแล้วทีนี้ก็มาฝึกเส้นเฉียงดูบ้างค่ะ
ขัดถูถูเก่งมาก
พยายามลากเส้นให้ตรงและขนานกันนะคะ
แล้วดูเจ้าแกะน้อยสิ ขนของเธอขาวเหมือนหิมะแล้ว
ลากเส้นไปแล้วก็ลากเส้นย้อนกลับเหมือนเดิมค่ะ อ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ
เย้
ถ้าช่วงไหนที่น้องๆตามไม่ทัน
เรามาถึงบ้านของแมรี่แล้ว
ก็ให้กดปุ่มหยุดภาพที่เครื่องเล่นวิดีโอของน้องๆนะคะ
แอม
เมื่อตามทันแล้วก็มาเปิดเครื่องดูใหม่ค่ะ
แมรี่จะต้องดีใจมากๆที่ได้เจอเธอ
คราวนี้ก็มาฝึกเส้นโค้งนะคะ น้องๆลากเส้นตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจ้าแกะน้อยเธอมาแล้วเธอกลับมาแล้ว Mary My best friend. Thank you, Dora. Thank you, Boots. เรามาร้องเพลงแมรี่
แม้ชนะจริงๆตัวตลกเศร้ามาก
ลากเส้นไปแล้วก็ลากเส้นกลับมาอย่างนั้นแหละค่ะ ดีค่ะ
แมรี่มีลูกแกะตัวน้อยแกะตัวน้อยแกะตัวน้อยแมรี่มีลูกแกะตัวน้อยคนรักฉันเขาจริงๆไม่ว่าแมรี่ไปที่ไหนไปที่ใด
เด็กๆรักตุ๊กตาตัวตลกที่สุดในโลก
เมื่อฝึกเขียนเส้นต่างๆจนคล่องแล้ว คราวนี้เรามาฝึกเขียนเส้นให้ต่อเนื่องกันเป็นรูปทรงดูบ้าง
ร้องเก่งมาก
รูปทรงรูปแรกก็คือรูปสี่เหลี่ยม
เจ้าแกะน้อยฉันอยากให้เธอคอยตามหลังฉันเธอจะได้ไม่หลงทางอีกนะ
ลากเส้นนอนเส้นตั้งต่อเนื่องก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ลองวาดดูให้มีขนาดต่างๆกันนะคะ
ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนแมรี่ ฉันจะตามเธอไปด้วย Oh we did it! We did it!
สวยมาก เด็กๆรักตุ๊กตาตัวตลกที่สุดในโลก
Yeah! เราทำได้
พออ่านจบเราก็เลยดีใจ
แมงมุมตัวน้อย
ชัยโย ชัยโย
รูปต่อไปก็คือสามเหลี่ยม
ชัยโย
ลากเส้นเฉียงต่อกันไป